โอเคครับ เดี๋ยวเราลองฟัง sound กลองรวมที่ผ่าน EQ บนคอนโซลเรียบร้อยนะครับ เอา EQ ออก ใส่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น sound ที่ผ่านตัว EQ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Parallel Compression นะครับ Parallel Compression ตัวนี้ผมก็จะส่งมาที่ Channel 5 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองฟัง ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีการ EQ ย่าน High ขึ้นนิดหนึ่งนะ ให้มันดูมีความแบบ crunch crunch แสบๆ อันนี้ใส่เอา EQ ออก สังเกตว่าแบบมันดู drop ลงไปเลย แต่พอใส่เข้ามา เอาออก ประมาณนี้ครับ แล้วเราลองฟัง sound รวมๆที่เราทำเมื่อกี้นะครับ แล้วลองใส่ Reverb เข้ามา หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการส่งตัว track กลองทั้งหมดนะครับ ออกไปเป็น track assign ของ bus นะครับ มาที่อีก track หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลองรวมนะครับ ซึ่งผมก็จะส่งกลองรวมตัวนี้ไปที่คอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น track กลองรวมนะครับ ผมจะทำการใส่คอมเพรสเซอร์มาที่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมเพรสเซอร์กันนะครับ ที่ผมใช้นะก็จะเป็น SSL Bus Plus นะครับ ค่าที่ปรับก็คือจะใช้ประมาณนี้เลย หลังจากที่เราใส่เข้ามาลองเอาออก ความแบบว่าคือผมต้องการให้มันมีความกลูมากขึ้นนั่นเองนะครับ พอใส่เข้ามา กลองมันจะแน่นขึ้นทันทีครับ ประมาณนี้